ไปดูภูมิธรรมเวชยชัย อันนี้ไม่เพราะเลยค่ะพูดจาไม่เพราะเลยภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนสนิทของคุณทักษิณชินวัตรพูดถึงเรื่องของรวมไทยสร้างชาติเขาไม่ได้ทวงเขาแค่ยื่นหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าโควต้าเดิมเนี่ยเขาเหลืออยู่หนึ่งที่เขาส่งเอกนัฏพร้อมพันธ์นักข่าวก็บอกว่ารวมไทยสร้างชาติทวงเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยในโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติคุณภูมิธรรมจะว่าอย่างไรคุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องมาทวง
รวมไทยสร้างชาติไม่จำเป็นต้องทวงนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของในส่วนของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังจริงๆก็ได้เรียนถามท่านนายกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ที่ยืนยันได้ว่าก็ยังไม่ได้เห็นจดหมาย นะครับ ว่ามีการยื่นอะไรมา แต่ว่าในทางพูดคุยกันที่ผ่านมาในช่วงนี้ก็ยังไม่มีการคุยอะไรกัน เพราะปกติตอนนี้ก็ทุกคนก็หมกมุ่นกับเรื่องงาน แล้วก็เดือนนี้อย่างที่ท่านนายกว่า ก็เป็นเดือนที่จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายเรื่อง มันก็ยังไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็เห็นนัก คอลัมนิสต์บางคนบอกว่านี่แน่นอนเลยแสดงว่าหลังจากสิงหาแล้วกันยาเข้ามาต้องแน่นอนผมว่าอย่าเพิ่งไปจินตนาการ วันนี้ทุกอย่างก็โฟกัสอยู่ที่การทำงานแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่มีเรื่องราว รองรับรอไว้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่จำเป็นต้องมาทวงเก้าอี้ในสัดส่วนของเขายังมีอยู่คุณภูมิธรรมก็เล่าว่าไปถามคุณเศรษฐาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยคุณเศรษฐาก็ยืนยันว่ายังไม่เห็นจดหมายจากรวมไทยเลยแต่ทางรวมไทยบอกว่าหัวหน้าพรรคก็ส่งจดหมายถึงมือเศรษฐาไปละ
ส่งวันที่3
แล้วยังไม่ได้คุยกันเลยเรื่องนี้ทุกวันนี้ทุกคนน่ะหมกมุ่นแต่เรื่องการทำงานตามที่นายกบอกแหละสิงหาคมนี้มีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นในช่วงนี้หลายอย่างหลายเรื่องมากทุกคนพูดถึงแต่เรื่องของตัวเองหมดนะคะทุกคนลืมจะพูดถึงวันที่12สิงหาคมนะคะช่วยกรุณาพูดถึงเรื่องวันที่12สิงหาคมด้วยนะคะ ส่วนที่มีคนฟันธงคอลัมนิสต์บางคนอย่างที่พี่ปองบอกไงว่าตอนเช้านี่พี่ปองจะนั่งดูทุกช่องเลย ก็ฟันธงกันเลยสิงหาคมนี้คนนั้นจะปรับนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เขาบอกว่าจะปรับครม.เหรออย่าเพิ่งไปยืนยันทุกอย่างตอนนี้อยู่ที่การทำงานแก้ไขปัญหากับประชาชนการเมืองต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอันนี้คุณภูมิธรรมแต่คิดเรื่องอื่นละปากพูดเรื่องหนึ่งแต่คิดเรื่องอื่นละเขาพูดเรื่องการปรับครม.แกพูดไปถึงเรื่องของเศรษฐาทวีสินละก็มีคำถามว่านอกจากภาพรวมของรวมไทยสร้างชาตินอกจากภาพรวมไทยสร้างชาติแล้วจะมีการสลับโควต้ากันในพรรคร่วมรัฐบาลไหมคะสลับเก้าอี้กันไหมคะคุณภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ได้คุยเรื่องนี้และเมื่อไม่มีการคุยกันเรื่องนี้การไปคาดการณ์เนี่ยดูจะไม่งามนะสื่อมวลชนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรวันนี้ยังไม่มีอะไรส่วนตัวเองคิดว่าคุยกันดีในพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเมื่อวานนี้ไงพรรคร่วมรัฐบาลก็ไปร่วมแถลงข่าวเช้าเช้าเราก็คุยกันเย็นเราก็คุยกันทำงานกันประสานงานกันว่าเมื่อถามว่ากรณีที่นางสาว หวังสุภกิจโกศลน่ะ
สุดาวรรณ
สุดาวันนะคะสุดาวันหวังสุภกิจโกศลเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องลาออกจากบัญชีรายชื่อเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าจะต้องให้ก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยเข้าสภาให้ได้มันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าฉันยอมเสียเก้าอี้ตัวหนึ่งเพื่อจะได้อยู่วัฒนธรรมได้ยาวใช่หรือไม่ภูมิธรรมบอกว่าสัญญาณอะไรกัน
ไม่มีสัญญาณ การลาออกของท่านรัฐมนตรีเนี่ยโดยปกติเนี่ย ทุกคนก็เข้ามาแล้วก็เตรียมการ ใครที่พร้อมที่ สามารถที่จะลาออกได้ก็มันก็ทำให้การมีปฏิริษีเพิ่มขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ใครที่ยังไม่พร้อมยังมีงานต้องทำอีกหลายเรื่องหรือมีภารกิจในสภาก็ยังไม่ต้องออกนะครับผมว่านี่เป็นไปตามกระบวนการอยู่แล้วไม่มีปัญหานะ
ถามต่อไปว่าการลาออกของสุดาวันเป็นการกดดันรัฐมนตรีบางคนที่ยังไม่ออกจากบัญชีรายชื่อไหมเช่นสุทินงี้หรือเกรียงอย่างนี้หรือนายภูมิธรรมบอกว่าเป็นคำถามที่ตอบยากมากถ้าบอกว่าไม่กังวลมันก็แบบหนึ่งถ้าตอบว่ากังวลก็แบบหนึ่งดังนั้นเรื่องทั้งหมดเป็นกระบวนการทางการเมืองขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์คือเขาขอเกรียงขอสุทินว่าให้ลาออกสุทินกับเกรียงเนี่ยกลัวมากก็ไม่อยากลาออกเขาบอกถ้าไม่อยากลาออกสุทินกับเกรียงต้องออกไปแล้วเขาจะเอาคนใหม่เข้ามาก็ถามย้ำต่อไปนะคะว่าในฐานะผู้จัดการรัฐบาลคิดว่าปรับครม.ครั้งหน้าควรจะมีการปรับเล็กๆหรือว่าปรับใหญ่ๆภูมิธรรมบอกว่ายังไม่คิดเรื่องปรับครม.